I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from alone.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของ Kriknak นะครับ หรือว่าเจ้าด้วงของเรานะ โอเค เกมนี้ก็อาญาก็หลุดด้วยนะครับ อาญาฟอร์เรนหยานค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ เกมนี้ของฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเค ก็สำหรับด้วงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มไวมากนะ ในช่วงต้นเกมถึง late game เลยนะครับ เป็นตัว burst ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวแวะถักกลางนิดนึงนะ เอาแล้วลีเลียน่าอย่างนี้น่าจะโดน first นะ เรียบร้อย อย่างนี้ไม่สวยนะครับ ในช่วงต้นเกมถ้า mage โดน first อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราทำการ take wave กลางไปเลยนะครับ หยานตัวนี้ค่อนข้างที่จะช่ำอยู่นะ ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นด้วงเนี่ยพยายามช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามอย่าตายนะครับ ยิ่งถ้าเราเอาเป็นพลังแฝง Curse of Death มาด้วยนะครับ คือไม่มีตายเกิดแก้ตัวนะครับ ผมจะเล่นแบบเน้นไม่ตายนะ เพราะว่าเอาง่ายๆคือด้วงเป็นตัวที่ต้องฟาร์มให้ไวที่สุดแล้วก็หาตังค์ให้ไวที่สุดนะครับ ก็ผมก็จะไม่พยายามตายนะครับ การตายหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำให้เราฟาร์มช้ามากนะ แล้วก็ตังค์เราจะไม่นำนะครับ โอเคฟอร์เรนเล่นนะครับ เราซ้อนได้นะช็อตนี้ โอเค ถือว่าปิดฟอร์เรนได้สวยนะครับ คือถ้า offlane ตายอย่างนี้เราสามารถที่จะเลือกได้สองอย่างนะ ว่าจะเปิด dark หรือว่าเข้า buff ฟ้าก่อนนะ แต่ผมเลือกที่จะเข้า buff ฟ้าก่อนนะครับ เหมือนว่าหยานแล้วก็ทางด้านวีล่าเขาจะมาปิดด้วยนะ ถ้าเราได้แล้วต้องรีบออกนะครับ ฟอร์เรนมาด้วยนะ โอเค ต้องออกนะครับ จริงๆ อ่า ทิ้งได้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราฝืนช่วยเพื่อนเนี่ย เราอาจจะตายด้วยนะครับ เราเน้นเอาชัวร์แล้วก็ไม่ตายดีกว่าเนาะ เพื่อที่จะทำให้รูปเกมเนี่ยของเราเนี่ยไหลลื่นขึ้นนะ โอเค ก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทางด้าน dark ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เขามาเยอะนะครับ เมื่อกี้เราก็ต้องถอยนะ ไปฝืนเล่นไม่ได้นะ เพราะว่า กบก็ไม่ได้อยู่กับเรานะครับ แต่จังหวะนี้ไวโอกิ้งไปแล้วอย่างนี้ โอเค ได้มาหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ โอเค เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ หาจังหวะทำ จังหวะไหนที่มี อ่า เราทำได้เราก็ทำนะ ไม่ต้องฝืนนะครับ อย่างนี้ข้างบนน่าจะเยอะนะครับ โอเค เหมือนเขาจะเอา dark นะ ผมปล่อยนะครับ ผมเลือกที่จะไม่เอา dark นะครับ อย่างนี้เราไปปิดข้างบนได้นะครับ เพราะว่า เหมือนว่าไวโอเขาจะแหลมเกินไปนะ รอดูวิลล่าก่อนนะครับ โอเค เรามาปิดได้นะครับ โอเค โอเคครับ เก็บ double kill มาได้นะ ถือว่าสวยนะครับช็อตนี้ ตัดเล็กตัดตัดน้อยไปนะครับ โอเค ก็ด้วงก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างจะ เคลียร์ wave creep อ่า creep lane เนี่ย ค่อนข้างที่จะไวนะครับ ถ้า เอาง่ายคือ เอาเหมือนว่าจะหยาน เหมือนว่าหยานจะมานะ ดีนะครับที่เรายังมีพานิชนะ จริงๆ ถ้าเขามาเยอะเนี่ย เราเรายัง trade สู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าหยานเป็นตัว damage ที่มี ดี พี เอส ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เราเป็นตัว burst นะครับ ค่อนข้างที่จะสู้ยากนิดนึงนะ โอเค วีล่า วีล่าฟิกนะครับ เล่นได้แค่นี้นะครับ เราต้องถอยแล้วนะ โอเค กลับมา retiming ของเราเนาะ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเล่นตามจังหวะของเราไปนะ จริงๆเราไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับ ในการเล่น jungle นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ โอเค เพราะว่าด้วงเนี่ยเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะ ยิ่งถ้าเรา เกมเกมนี้คือเกมตามนะครับ ผมจะพยายาม ทำ wave ให้เพื่อนเนาะ อย่าง offlane ตายเมื่อกี้เราก็ทำ wave ให้เพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอย้ำฟอเรนติโน่นะครับ เพราะว่าเขาเลือดค่อนข้างที่จะ low นะ ถ้าเขาไม่กลับเนี่ยคือน่าจะตายชัวร์ๆนะครับ โอเค เหมือนเขาจะปล่อยป้อมข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรารอไปซ้อนข้างบนดีกว่าเนาะ โอเค อาญามานะครับ โอเค รอดักนะครับตรงนี้นะ วีล่าเขาไม่มานะครับ ก็ต้องถอยนะ เอาเลือดแค่นี้ คือตอนนี้เลือดแค่นี้เรา burst ได้นะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่าประมาณสัก อ่า แปดสิบเปอร์เนี่ย เราสามารถที่จะ burst ได้ทุกตัวนะ ตอนนี้คือเราเริ่มที่จะแรงแล้วนะครับ โอเค ได้ฝั่งตรงข้ามมาสองตัวนะ เนี่ย พอเราฆ่าเขาเสร็จอย่างเงี้ย เราก็เข้ามาตัดป่าหรือว่าทำ wave ก็ได้นะครับ มันจะเป็นการ snowball นะ อันนี้ก็เป็นการ snowball ของเกมนะครับ เนี่ย อย่าง wave creep อย่างเงี้ย โอ้โห กระโดดทีเดียวหายหมดฝูงนะ ค่อนข้างที่จะเคลียร์ wave creep ไวนะครับ ในส่วนของตัวด้วงเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการดักนะครับ ข้างบนนะ เผื่อมีตัวหิว creep นะ โอเค เป็นฟอร์เรนนะ เราไม่เล่นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะปิด damage เขาแรง เขาช้านะ เอาง่ายๆคือ เราต้อง combo เขาประมาณสักสอง combo อ่ะ เป็นอย่างน้อยนะครับ ในการปิด combo ฟอร์เรนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ burst เขานะครับ เผื่อตัวเขามาซ้อนตัวหยานตัวทางด้านวิล่ามาซ้อนครับ โอเค ตรงนี้เราดูจังหวะก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเข้าไปปิดนะ อาจจะรอดูจังหวะก่อน ถ้าเพื่อนไหวเนี่ย เราก็ค่อยไปปิดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่ไหวเนี่ย เราก็รอจังหวะนะ เนี่ย รอดักอย่างนี้นะครับ โอเค ทีเดียวสวยครับ เหมือนจะเห็น อ่า ไวโอเลตข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรารอดักก็ได้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค ไวโอกิ้งไปแล้วนะ โอเค แล้วฟลอเรนติโนชิ่งมาอย่างนี้ โอเค ฝั่งตรงข้ามก็ตายสี่ตัวนะครับ อย่างนี้เราน่าจะได้ dark ชัวร์ๆนะครับ ก็นี่ครับ ก็เป็นการอ่านเกมนะ โอเค หยานอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามา โอเค เขาเข้ามา โอ้โห อย่างนี้ต้องเอาคืนนะ โอ้โห เสียหน้าไม่ได้นะ ช็อตนี้นะ โดนแย่งเฉยเลย เราอยู่กันสามตัวนะเมื่อกี้นะ เกินไป ไอ้หนุ่มหยาน โอเค ก็ตอนนี้เรา ค่อนข้างที่จะ แรงเวอร์นะ แรงจัดๆนะครับเกมนี้นะ กระโดดใครก็ตายนะ เอาชัวร์ๆเอาจริงๆคือเกมนี้ตอนนี้นะครับ กระโดดใครก็ตายนะ ไม่ว่าจะเป็น หยานหรือว่าฟลอเรนติโน่นะครับ ถ้าเป็นวีล่ากับ ไวโอเนี่ยคือหายเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอดักก่อนนะ โอเค ได้ไวโอนะครับ เพื่อนทำสวยนะ โอ้โห เกือบตาย อย่างนี้รอรับเพื่อนนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามตายไปสามตัวนะ ทีมเราก็เสียไปสองตัวนะครับ ก็ด้วงก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ ดักพุ่มหรือว่าดักฆ่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็พยายาม ฟาร์มเสร็จหรือว่าเคลียร์ wave เสร็จเนี่ย พยายามหามุมดักหรือว่าหาพุ่มดักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประโยชน์ต่อด้วงมากนะครับ โอเค ผมจะไม่เล่นกับฟอร์เรนนะ ยิ่งถ้าเป็นฟอร์เรนอาญาอย่างเงี้ย คือ เล่นกับเขายากนะครับ ตรงกลางเหมือนจะมี fight โอเคไป พยายามรอเข้าตัวหลังนะครับ โอเค เราค่อนข้างที่จะ low นะ เดี๋ยวผม กลับไปทำ wave ให้เพื่อนดีกว่านะครับ ถ้าเราอยู่ไปฝืน fight ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราทำ wave ให้เพื่อนนะ ทำรอเพื่อนนะครับ น่าจะมีประโยชน์กว่านะ ในการ ที่เราเลือดน้อยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ น่าจะได้ dark ชัวร์ๆนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาน่าจะเลือด low กันนะ ระหว่างรอเพื่อนเนี่ย เราก็พยายามหาตังค์ไปด้วยนะครับ หาก่อเกิดเพื่อที่จะ มา save เราในการเข้า team fight นะครับ ถ้าเราได้ก่อเกิดเนี่ยคือ ยังไงก็ เล่นง่ายนะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อย combo ไปหนึ่งชุดเนี่ย ยังไงอย่างน้อยก็ต้องมี หนึ่งตัวไม่งั้นก็สองตัวนะครับ ที่ตายนะ ในตอนนี้นะครับ เพราะว่า damage เราค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะ โอเค จังหวะนี้ยังไง ฟอร์เรนจะตายนะครับ เราได้ฟอร์เรนนะ โอเค เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ เนี่ย ตรงกลางยังไงอาญา โอเค ได้อาญานะครับ แล้วหยานมาอย่างนี้ก็โดนนะครับ เป็นตัว burst ที่แรงมากนะ ทีเดียวสวยครับ โอเค ก็น่าจะจบนะ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ